ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ได้ให้ความสนใจในความเคลื่อนไหวในทิศทางของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ที่ผมเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการกองทุนคนต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกที่ผมถูกมอบหมายมานะครับในเรื่องเร่งด่วนมากก็คือเรื่องเร่งรัดการเบิกจ่าย เงินสนับสนุนให้กับสมาคมกีฬาผู้ขอรับการสนับสนุน ที่กองทุน ซึ่งยอมรับนะครับว่ามีค่อนข้างมาก ในปี 67 เราเบิกจ่ายได้เพียง 69% นะครับเมื่อสิ้นเดือนกันยายน อันนี้เราเหลืออีก 31% ประมาณสัก 1,500 ล้าน ที่ต้องเร่งเบิกจ่ายให้กับผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ทราบดีนะครับว่าทุกคนเดือดร้อน ทุกคนต้องการ ก็ได้ถูกเร่งรัดว่า ในเดือนมกราคม 2568 1,500 ล้านนี้ก็จะต้องถูกเบิกจ่ายไปให้เหลือนะครับ 0% แล้วก็เมื่อวานท่านรัฐมนตรีก็กำชับเรื่องนี้อีกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ก็พยายามที่จะเร่งรัดอยู่ แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้นะครับมี2ประเด็นสำคัญคือประเด็นที่1ก็คือถ้าเอกสาร ที่ ส่งมาต้องยอมรับนะครับว่า ระบบราชการเอกสารเป็นส่วนสำคัญ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ เราจะพยายามให้เสร็จนะครับภายในเดือนธันวาคม แต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งบางทียังไม่ส่งเอกสาร เอกสารยังไม่เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องรอผู้ที่จะส่งเข้ามาก็ยังยืนยันเวลาไม่ได้นะครับเรื่องนี้เรื่องที่เราถูกเร่งรัดมา ส่วน เรื่องในเชิงที่จะ ปรับปรุงเรื่องของ การทำงานของกองทุนมีค่อนข้างหลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้าง การทำงานของกองทุนให้ตอบสนองต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ โดยเฉพาะสมาคมกีฬาประเทศไทย สมาคมกีฬาจังหวัดหรือนักกีฬานะครับที่ได้รับรางวัลอันนี้ก็จะให้รวดเร็ว คล่องตัวนะครับภายในระยะเวลา ที่กำหนดให้ได้อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง นะครับ เรื่องที่สองที่เรา คำนึงถึงก็คือเรื่องการที่จะ ปฏิรูปองค์กรของเราด้วยระบบดิจิทัล นะครับ เอาระบบดิจิทัลเข้ามาทำงาน ช่วยทำงานของคน ซึ่งวันนี้เรามีกำลังเพียง 70 อัตรานั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมาก 70 อัตรานี้ก็ไปช่วยงานที่ฝ่ายการคลังกกท.สัก 17 อัตรานั้นเราเหลือคนที่ทำงานน้อยมากนั้นก็จะเร่งเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาทำงานครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถลดภาระงานโดยใช้ระบบเข้ามาช่วยในงานครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องที่จะต้องนำนโยบายของคณะกรรมการบริหารกองทุนไปสู่การปฏิบัตินะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยได้หารือกันผู้ว่าการแล้วนะครับ มีหลายเรื่องที่ครม.เองมีมติให้ไปดำเนินการในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพซีเกมก็ดีนะครับ หรือการแข่งขันกีฬาระดับโลกอาทิ MotoGP ซึ่งเราก็ได้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไร ก็เป็นเรื่องราวที่กองทุนจะต้องไปดำเนินการตามมติคณะกรรมการ เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเรายึดถือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะครับ
หนักใจกับปัญหาที่ค้างคามาจากรุ่นก่อนๆจะ ส่งผลมาถึงนี่ไหมคะ
ยอมรับนะครับว่ามันเป็นภาระงานที่หนัก แต่ไม่ได้หนักใจนะครับ ผมคิดว่ายังอยู่ในวิสัยยังอยู่ในภาวะที่เราจะประสานความร่วมมือกับทุกๆฝ่าย เพื่อแก้ไขปัญหา เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับวงการกีฬาของเรานะครับ
การทำงานร่วมกับกกทครับพี่น้อยเพราะพี่น้อยก็เป็นรองผู้ว่ามาก่อนมันจะมีความ smooth มากกว่ายุคก่อนหน้านี้ไหมครับ
อันนี้ยืนยันเลยนะครับว่าสิ่งที่ทิศทางของกองทุนในอนาคตต่อไปนะครับ เรียนว่ากองทุนคือแหล่งทุนนะครับ เพราะฉะนั้นแหล่งทุนจะจ่ายอย่างไรก็จ่ายตามยุทธศาสตร์ของการพัฒนากีฬาชาติแน่นอนนะครับว่าการกีฬาก็จะเดินตามยุทธศาสตร์กีฬาชาติ แล้วขอรับงบประมาณจากรัฐบาล ซึ่งการกีฬามีอยู่2แหล่งก็คือเงินงบประมาณประจำปี ซึ่งก็ค่อนข้างได้น้อยนะครับเรียนนี้ครับ หลังจากนั้นไม่เพียงพอเราก็จะมาปรึกษาหารือกันว่าในแหล่งเงินที่ขาดก็จะจัดสรรเงินกองทุนนะครับ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการไปช่วยสนับสนุนการงานของการกีฬาไทย ก็จะเห็นว่าเราทำงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
เรื่องของหลักเกณฑ์เงินรางวัลนะครับที่หลายชนิดกีฬามีปัญหาในเรื่องการเบิกจ่ายมาตรฐานยังไงแล้วพี่น้อยมองยังไง
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เองนะครับ จริงๆแล้วมีระเบียบว่าด้วยการจ่ายเงินรางวัลให้กับนักกีฬาอยู่แล้ว แต่บางรายการซึ่งมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะครับ มันอาจจะมีการที่จะตีความหรือเกิดความข้อสงสัยในรายการนั้น หรือแม้แต่เรื่องของจำนวนนะครับที่มันยังเกิดความที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าถ้ารายการไหนโดยเฉพาะรายการมหกรรมกีฬา ผมคิดว่าไม่มีปัญหา จ่ายได้ตามระยะเวลา ในอนาคตมีแผนด้วยซ้ำว่าแข่งเสร็จจ่ายทันที แต่ที่มีปัญหาคือการชิงชนะเลิศแห่งโลก แห่งเอเชีย ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางครั้งมันเปลี่ยนแปลงชื่อบ้าง แต่ความหมายเดียวกัน แต่ในระเบียบนั้นน่ะไม่ได้กำหนดไว้ แต่ต้องมาหารือว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ก็อาจจะเกิดปัญหาในความล่าช้าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ
มีการปรับปรุงระเบียบไหมครับ
อันนี้ก็ดูอยู่ครับ ดูอยู่ว่ามันจะทำให้คล่องตัวและตอบสนองกับความต้องการกับเจตนารมณ์ของกองทุนที่จัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา เพื่อตอบสนองในคุณความดีของนักกีฬาของบุคลากรที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติต่อไปในอนาคตนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ